หรือแม้กระทั่งนะครับ การเฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะข้อสอบ 4 ปีล่าสุดนะครับนะทั้ง 3 ระดับชั้นเลยตั้งแต่ป .6 นะครับป .6 ม .3 ม .6 นะครับม .6 ก็มีนะครับคุณ 5 และป .6 อันนี้ของป .6 นะครับนะ Say Hello 6 นะครับซึ่งเป็น ในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่ 34 นะครับคำสั่งเดี๋ยวทำให้ใหญ่นิดหนึ่งนะครับนะจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะเพราะว่าตัวเล็กเกินไปเดี๋ยวนักเรียนใช้โทรศัพท์เครื่องเล็กๆ มองไม่ชัดนะครับ ก็ต่อจากหน้าก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือให้คำคุณศัพท์หรือนะครับหรือคำ adjective ในภาษาอังกฤษนะครับแปลว่าใหญ่ ก็ cow นะครับ แปลว่าวัวตัวเมียนะครับ ก็แต่งประโยคว่านะครับ อันนี้ให้แต่งประโยคเองหมดเลยนะครับ A cow is big นะครับ วัวตัวเมียนั้นใหญ่นะครับ but แต่ว่านะครับ an elephant นะครับ an elephant นะครับ ใช้ an นะ เพราะขึ้นต้นด้วยเสียงสระ is bigger than นะครับ ต้องใส่ว่า bigger than นะครับ ตัว g สองตัวนะครับ a cow นะครับ แต่ช้างใหญ่กว่าวัวตัวเมียนะครับ and และนะครับ a whale นะครับปลาวาฬนะครับ is the biggest นะครับ ใส่ the เข้าไปด้วยนะครับ biggest นะ g สองตัวนะครับ อย่าลืม ปลาวาฬใหญ่ที่สุด นะครับ มาข้อต่อไปนะครับ ให้คำว่า slow นะครับซึ่งแปลว่าช้านะครับ penguin นะครับ turtle นะครับ เต่า snail นะครับ หอยทาก A penguin is slow นะครับ นกเพนกวินนั้นช้า ช้ามากๆ but a turtle นะครับ เต่า is slower than นะครับ is slower than ใส่ is เข้าไปด้วยนะ a penguin นะครับ and a snail นะครับ is the slowest นะครับ slowest หอยทากช้าที่สุด คุณครูไปไวเลยนะ ตรงนี้ต้องทำให้เล็กนิดหนึ่งนะครับ Make the graph ก็คือจงทำกราฟ from หมายความว่าจากนะครับ life span นะครับ life span นะครับ แปลว่าอายุขัยนะครับ อายุขัยลูกคงเข้าใจนะครับ อายุขัยหมายความว่า อายุความเป็นจริงของสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่สามารถจะอยู่ได้เช่นคนอย่างนี้นะครับ อายุขัยก็บอกว่าประมาณไม่เกิน100ปีนะครับ โดยส่วนมากนะ 99%ไม่เกิน100ปี เขาเรียกว่า life span of animal อันนี้เป็นอายุขัยของสัตว์ ในหนังสือ Student Book หน้า 41 นะครับ ให้เอา Student Book หน้า 41 มา คุณครูก็เอา Student Book หน้า 41 มาให้แล้วนะครับ นั่นก็คือ นะครับ หน้านี้นะครับเนี่ยนะครับที่ยกมาให้ Make a graph ให้ทำกราฟนะครับ อายุขัยของสัตว์ต่างๆ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยไปดูมาแล้วนะครับ มีคำแปลนะครับ เดี๋ยว ทำภาพใหญ่แปลให้นักเรียนดูนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณครูยังไม่ได้สอน Student Book นะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับทำไม่ทัน เขาบอกว่านี่นะครับนะ Buffalo นะครับ can เดี๋ยวขีดเส้นใต้ใหญ่เกินไป can live about นะครับ Buffalo can live about 30 years นะครับ ควายนะครับมีอายุขัยประมาณ 30 ปีนะครับ Horse ม้านะครับ can live to the age 30ถึง40 ปีนะครับ30ถึง40 ปีนะครับ Buffalo ควายนะครับสามารถ live อยู่ได้ 10 ปีนะครับ ควาย 10 ปี เดี๋ยวนะครับ ควาย can live 10 ปี longer than นะครับ โทษทีนะครับ ควายเนี่ยสามารถอยู่ได้นานกว่านะครับ longer than เนี่ย นานกว่าลิง 10 ปี เพราะฉะนั้นควายนานกว่าลิง 10 ปีนะครับ ควายอายุ3มีอายุขัยได้ 30 นานกว่าลิงได้ 10 ปี เพราะงั้นลิงก็มีอายุ 20 เราต้องลบหัดลบอย่างนี้นะครับนะ ควายมีอายุขัยนานกว่าลิง มากกว่าลิงนะครับ มากกว่าลิงนะครับ longer นี่แปลว่ามากกว่าก็ได้นะครับ มากกว่าลิง 10 ปี เพราะฉะนั้นลิงก็มีอายุขัยได้ 20 นะครับ เสือนะครับสามารถมีอายุขัยได้ 20ถึง25 ปี แมวก็สามารถมีอายุขัยได้ 20ถึง25 ปีนะครับ สุนัขนะครับสามารถอาศัยอยู่ได้ up to เนี่ยแปลว่าได้สูงสุดถึงนะครับ 10 ปี1ถึง10 ปีนะครับ มีอายุ ประมาณนะครับ ประมาณถึง 10 ปีนะครับ เอางี้ดีกว่า ช้างนะครับ can live longer than the other longer than another ก็คืออายุยืนกว่าสัตว์อื่นๆนะครับ เพราะแล้วก็ they live almost almost เนี่ยแปลว่าเกือบจะนะครับ 100 ปี 100 นะครับ 100 ก็คือ 100 นะครับ ก็ช้างอายุเกือบนะครับ almost แปลว่าเกือบ งั้นพอเรารู้ตามนี้แล้วเราก็ไปทำกราฟกันนะครับ นี่เลยนะครับทำกราฟ นะครับ นะให้เห็นชัดๆยิ่งขึ้น นี่เลยนะครับ ควายนะครับได้ 30 ปีนะครับ buffalo นะครับก็ทำให้แล้วตรงกับเลข 30 พอมาม้านะครับม้านะครับ30ถึง40นะครับคุณครูก็ทำให้40นะก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ ว่า30ถึง40นี่เอาเท่าไหร่นะครับ ลิงนะครับ monkey ลิง ลิงนี่เขาบอกว่า <coughs> มีอายุนะครับ ควายจะมีอายุมากกว่าลิงนะครับประมาณ 10 ปีก็คือลิงมีอายุประมาณ 20 นะครับคุณครูก็ทำตรงประมาณ 20 นะครับเอาตามนี้นะครับไม่ต้องเฉลยให้หมดทุกอย่างนี่เหมือนช้างเนี่ยนะครับนะก็เกือบ100 ปีนี่100 เต็มก็เกือบเต็มนะครับก็ใกล้ๆไปนะครับหรือว่า100เลยก็ได้นะครับก็ใส่สีด้วยนะครับเขานี่นะครับนะก็เป็นอันว่าจบหน้าที่34นะครับตรงนี้นักเรียนแปลออกนะครับนะ buffalo ควาย horse ม้า monkey ลิงนะครับ tiger เสือ cat แมว dog สุนัข elephant ช้างนะครับ จบหน้าที่34ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.